ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย รอบปกติ และ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยปกติและ วี ไอ พี วันนี้วิ่งรูด สาม เจาะ สามห้า สามหก และ สามหนึ่ง เม็ดเดียว สามสอง ชุด สาม ตัว เก้าสองสาม หนึ่งสามหก และ สี่สามหนึ่ง
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ